สวัสดีจ้าฮัลโหลไมซ์เวสวสวัสดีเ,เพื่อนๆชาว y o u t u b e ทุกคนจ้ามาทานอาหารด้วยกันนี่คืออาหารมื้อแรกนะคะทุกคนจะบอกว่าเป็นอาหารเช้าก็ได้แต่ว่าเราทานเลดนะคะเพราะว่าเราทำไอเองด16ชั่วโมงนะคะตอนนี้ครบแล้วนะมีอะไรคะมีไข่นะคะไข่ต้มแบบ5นาทีนะคะทุกคน กล้วยนะคะกล้วยต้มขอใช้มือกล้วยต้มแบบกล้วยหาม้วทุกคนไม่หวานจา้ะหนึบๆทุกคนข้าโพดไมซ์ไมส์ออกสียงเ,เอสด้วยนะทุกคนขนมปังทันจะพืชนะคะทาแยามลงไปนิดนึงอืม ัวเม็ดมะม่วงหิงมาานาแล้วเราก็มีนี่ด้วยค่ะทุกคนอันนี้ลูกชิ้นนะทุกคนลูกชิ้นสีลูกยี่สบบาทลูกชิ้นเนื้อเราก็เลยจะเอามาทานด้วยเลยนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวทานไข่ก่อนนะคะ ไข่แค่สองใบนะคะวันนี้เหาะแม็กกี้ลงไปนิดนึงอืม,อ,มอากาศทุกคนร้อนมากนะ ออกกำลังกายเสร็จก็เปิดแอร์สองตัวค่ะทุกคนแล้วก็ามาทานอาหารด้วยกันถ้าอยู่ในสวนนะ่ะจะเย็นนะคะทุกคนฝั่งที่ไม่มีแดดนะร่มๆนะอากาศจะกําลังดีแล้วก็เย็นสบายฝั่งนี้แดดมานะทุกคนก็จะแบบแดดแรงถ้าเราอยู่นอกบ้านอีกฝั่งนึงก็จะเย็นสบายแต่ว่า ไปอยู่นานๆบางทีเราเราก็กลัวง,งูแนละ้วทุกคนงูเขาก็ชอบอยู่ฝั่งที่เย็นๆเหมือนกันนะอ,อร่อยไข่อร่อยมากขนมปัง นี่ค่ะมี fish oil นะคะทุกคน salmon oil นะแล้วก็จะดื่มทานไปพร้อมมื้ออาหารค่ะทุกคนอืมก้วยนึบๆ กล้วยห่มนะต้มก็พอดหวานเขื่อยไหมคะ ซื้อสองฝักมาเช้านี้ค่ะอืมอร่อยเขาพวดหวานเมกูดซอสุลเลก้า อืมแเราก็จะนั่งทานไปเรื่อยๆนะทุกคนจะมาชิมลูกชิ้นให้เพื่อนดูหน่อยเนาะว่าอร่อยไหมเพราะราดน้ำจิ้มมาแบบทุกคนสีลูกยี่สิบาทโอ้ยลูก,กเปรอบรลราเลยนะน้ำจิ้มแบบเหนียวเหนียวน้ำจิ้มแบบโบราณนเนะ่ย อร่อยมาก

โค้ดพ่ออืมอร่อยมากน้ำจิ้มสามรสเรียวแล้วก็ เค็มนิดนึงแล้วก็หวานเผดน็ดนิดนิดนึงค่ะอ,อร่อยมากค่ะทุกคน กุ้กนึงนะอืมน mm ้ำิมน้ำจิมเข้มข้นมากอร่อยมากเลยอืมชิน

ให้หมดเลยจากมาน้ำจิ้มเข้มข้น คนสุดท้ายคำสุดท้ายแฟนหลอ่อทุกคนอ่ะกำจินเยอะๆให้หมดเลยจ้ะอือพี่น้อง โอ้ยทุกคนไปก่อนจ้าอร่อยมากๆเลยกินหมดสีลูกเลยพบกันใหม่คลิปโอนะาจ้าบ๊ายบาย